การประชุมครม.วันนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงความประทับใจที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย คุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวง มีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณณัฐอาภาคะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุว่าจะน้อมนำแนวพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงค่ะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงความประทับใจที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่ามีความประทับใจทุกเหตุการณ์ทุกบทบาทตั้งแต่เป็นประชาชนและเข้ารับราชการทหารรับใช้เบื้องพระยุคลบาทเพราะพระองค์ท่านเป็นจอมทัพไทยเป็นตัวอย่างที่ดีในทุกๆเรื่องและทรงทำเพื่อทุกคนอย่างแท้จริงจากนี้จะน้อมนำแนวทางพระราชดำริและพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านมาสู่การปฏิบัติส่วนประเด็นการถวายคำว่ามหาราชแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพิจารณาโดยขอให้เสร็จสิ้นงานพระราชพิธีไปก่อนเช่นเดียวกับการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ที่รัฐบาลจะเป็นผู้ดำเนินการแต่ก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมเช่นกันสำหรับการกำหนดวันหยุดราชการที่สำคัญในปีหน้าจะกำหนดได้เมื่อใดนั้นก็คือจะกำหนดได้เมื่อมีราชการใหม่เว้นแต่วันสำคัญต่างๆของรัชกาลที่เก้าก็ยังคงมีอยู่แต่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนชื่อใหม่
ก็ต้องกำหนดได้เมื่อมีราชการนะนะทุกอย่างก็ต้องต้อง เป็นเรื่องของฝ่ายในทางด้านสำนักราชวังอะไรต้องกำหนดมานะ ก็คิดว่าวันเวลาวันสำคัญต่างๆของรัชกาลเก้ายังคงมีอยู่นะไม่ต้องกังวล เพราะท่านทำอะไรไว้เยอะแยะในประเทศไทยเพียงแต่ว่าต้องเปลี่ยนเรียกชื่อใหม่อะไรสักอย่าง เขากำลังหารือกันอยู่ทั้งหมดนั่นแหละนะอยู่ในขั้นตอนทั้งหมดนะ
นายกรัฐมนตรีบอกด้วยนะคะว่าได้มีหนังสือนะคะตักเตือนไปยังข้าราชการที่ประพฤติตัวที่ไม่เหมาะสมนะคะมีการถ่ายเซลฟี่ในพื้นที่พระบรมมหาราชวังค่ะยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมแต่ก็วอนขอให้ประชาชนได้เข้าใจนะคะเพราะว่าข้าราชการนั้นก็คือประชาชนทั่วไปเหมือนกันค่ะ